สวัสดีครับผมวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะผมสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันนี้ก็อยู่นอกสถานที่นะผมอยู่ที่เครือสหพัฒน์นะครับ ก็เป็นโชว์รูมอีซูซุนะในเครือสหพัฒน์นะครับอีซูซุ ตะวันออกอะไรนี่แหละนะ เป็นรถใหม่นะผม เซลล์เขาจะปล่อยรถพรุ่งนี้นะครับก็เป็น Mu-X Active นะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม งานเปลี่ยนกระจกมองข้างนะครับผมใส่ผ้าประตูให้เรียบร้อยเลยสีขาวมุกตัวรถนะสวยงามนะครับ ตัวงานนะผมสวยงามนะก็ประกันให้ สามปีเลยนะครับผมประกันงานให้ สามปีก็ใช้มือพับได้นะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ลูกค้าอยากได้เป็นกรอบดำเงานะผมก็จัดการให้นะครับสวิตช์ ก็เป็นสวิตช์แท้นะมีไฟนะครับ อืม ประมาณนั้น โอเค นี่นะผม กดพับจากข้างในรถ ปรับเลนนะผมก็ใช้งานปกติเลย ข้างขวานะครับ อืมโอเคนะครับ เป็นรถใหม่นะผมเป็นรถใหม่ ให้ดูงานหน่อย นี่นะผมสวยงามนะผมสีขาวมุกนะรับประกันว่าเหมือนแน่นอนนะครับ นี่ครับผม โอเคนะ VG กับไฟฟ้าผมมาติดตั้ง ก็เรียบร้อยนะผมสนใจติดต่อได้นะผมช่างกอบนะมาบริการด้วยตัวเองนะครับ รถใหม่โชว์รูมนะก็มานะผมโอเคเรียบร้อยนะผมขอบคุณครับ